สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ linkไปเรื่อยนะฮะ ช่วงนี้มีของ มาลองอีกแล้ว มาลองแต่ว่าจะดีแนะนำไหมก็อันนี้ลองดูเองละกัน อันนี้คือกรองนะฮะ กรองแอร์นั่นเอง แต่ว่ามันจะพิเศษตรงที่ว่าเห็นอะไรไหม นี่เขาบอกว่ามันกันอะไรโควิดด้วย พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะฮะ ตอนนี้ของเก่าผมอ่ะ มันเป็นแบบคาร์บอน ซึ่งใช้มานานแล้วแหละ จริงๆมันต้องเปลี่ยนทุกหมื่นโลไง แต่ว่า หมด หมดทุกทีเลย อันนี้ผมเห็นใน เอ่ออะไรนะ โซเชียล อ่ะเขาโพสต์ปุ๊บเด้งขึ้นมาแล้วก็เออลองดูซื้อคู่ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยซื้อคู่ อันนี้ถ้าซื้อชิ้นเดียวมันสามร้อยห้าสิบนะครับ ส่งฟรี แต่ว่าผมเห็นเออมีห้าเก้าเก้าด้วย อ่ะสองชิ้น ห้าเก้าเก้า สองชิ้น เออก็คุ้มกว่า ก็เลยซื้อมาสองเลยนะครับ รู้สึกว่าจะมีแทบจะครบทุกรุ่นเลยดีกว่า แล้วก็ ไอ้ที่มันน่าผมซื้อมาน่าเชื่อถือเพราะนี่แหละ เห็นไหมเขามีรองรับนู่นนี่นั่นอะไรเต็มหมดเลยเนี่ย อืม ก็เลยแบบอ่ะลองดู ไม่รู้จะกันได้จริงหรือเปล่านะ แต่ว่าก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับช่วงนี้ ใครที่แบบ แพ้ฝุ่นอย่างผมก็ก็เป็นภูมิแพ้คนหนึ่งนะ คือตอนนี้ฝุ่นเยอะมากเลยในรถเนี่ย เราจะเห็นแบบเวลาแอร์ปุ๊บ โอ้โหแบบมีฝุ่นออกมา ยิ่งพอเราเปิดแอร์แรงๆอย่างเงี้ยเนาะ ปุ๊บ อื้อหือ แบบบางทีเห็นฝุ่นน่ะ เห็นคาตาเลย ยี่ห้อนี้เป็น AirTech นะครับ ก็ หลายคนจะคุ้นตาตรงที่เขาทำตัว Loctec ด้วยนะครับ เขาเป็นบริษัทที่ทำ ไอตัว Loctec ที่เรา น่าจะรู้จักกันดีแต่หลังๆ บางคนก็ยังใช้ บางคนก็ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ อืม อ่า ดูข้างในนะครับ เปิดมา แบบนี้ เออ ซีลดี เออ เขาซีลดีครับ อันนี้ต้องยอมรับว่าซีลมาดีมาก นี่ ก็มันก็เหมือนกรองแอร์ทั่วไปนะ อืม อ่า ตรงนี้แข็งแต่ว่ามันด้านข้าง เดี๋ยวเอาเอาของเก่ามาออกดูก่อนดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง ไปดูของเก่ากัน นี่ครับ โอ้ย ของร่วงเต็มเลย ต้องจับไว้ โอ้ย ดำหมดแล้ว ข้างใน วิธีถอดก็ไม่ยากครับ ยังไงดีเนี่ย ทำมือเดียวด้วย เดี๋ยวเราจะเอาตัวกรองแอร์ออกอยู่ตรงนี้นะ นี่คือของ Honda Jazz City ก็เหมือนกันนะครับ อืม มันจะมีเขี้ยวอย่างเงี้ย ปึ๊บ ดึงออกมา เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ ไอ้ที่ดำๆนี่คือมันเป็นคาร์บอนนะครับ มันแบบคาร์บอนของเก่าผม แต่ว่าถ้ามองดีๆเนี่ยก็ยังมีฝุ่นอยู่นะ อืม โอ้โห ผมวางไม่รู้เห็นฝุ่นป่ะเมื่อกี้ลอยขึ้นมาเลย เนี่ยเป็นแบบเนี้ย อืม เดี๋ยวก็ต้องรีบใส่เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวฝุ่นมันเข้าเยอะ นี่เป็นแบบนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูหน่อยดีกว่าเทียบกันหน่อย ดูเทียบกัน อันนี้แล้วแต่นะ อันเก่าเนี่ย ยี่ห้อซากุระนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ชื่อซากุระมั้ง เออ มันไม่มีเขียนละ เนี่ยเป็นแบบเนี้ย ผมว่างานมันโอเคกว่า อันนี้ผมซื้อประมาณสามร้อยห้าสิบเหมือนกันชิ้นหนึ่ง แต่ตอนนี้โอ้โห ข้างในนี่คือฝุ่นเพียบเลยอะ ฝุ่นเยอะมากข้างใน ถ้าดูดีๆนะ แต่ว่าตอนนี้มันมองไม่เห็นแน่ๆ เดี๋ยวจะดูเนี่ย ไม่รู้เห็นเปล่าเนี่ย โอ้โห ข้างในคือฝุ่นนั้นเลยเนี่ยจับ เอาอย่างเงี้ย ผมจับมา เห็นไหมนิ้ว โอ้โห เป็นฝุ่น อ่ะ เดี๋ยวผมจะรีบใส่ดีกว่า เพราะว่า เนี่ยพัดลมมันก็ดูดอยู่เรื่อยๆนะ อ่ะ ฉีก อ้าว เทคเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าแกะแล้วแกะเลย ยังไงล่ะ นี่เหรอ อ๋อ มันจะมีร่องอยู่ ก็คงใส่ตามนี้แหละ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้ละกัน อืม อืม นี่นะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าใส่ถูกใส่ผิด ใครบอกว่าผิดก็บอกได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ได้เซียน แต่แค่เฮ้ย มัน ช่วงนี้เนาะ พี เอ็ม สองจุดห้า โควิดอะไรอ่ะ ถ้ามันกันได้จริงมันก็ ก็ดีไง มันก็ช่วยได้อะเนาะ อ่ะ ถูกละ มันใส่ด้านเดียว เพราะว่าเมื่อกี้ผมลองกลับละ มันไม่ได้ นี่ โอเค แล้วก็ใส่เข้าไปที่เดิม แค่เนี้ย มันเป็นเขี้ยวอ่ะ กลึก เสร็จละ ดังกลึก จบ เรียบร้อยครับ แค่นี้เอง อันนี้คือของเก่านะครับ เวิร์บเป็นไง ไม่รู้เห็นเปล่านะ อืม อันนี้ของซากุระเป็นแบบคาร์บอน ก็ใช้มานานแล้วแหละ อืม พอจะเปลี่ยนสักทีปุ๊บหมดทุกทีเลย รอบนี้เออ มันเด้งขึ้นมา ไม่รู้ว่าเราบ่น บ่นไปแล้วแบบโทรศัพท์มันได้ยินหรือเปล่าไง อ่ะ ถ้าใครสนใจนะครับ ใครสนใจก็ลองดูแล้วกัน โอ้โห ตอนนี้วันหนึ่ง <coughs> ฝุ่นเข้าคอ เก็บก่อน ฝุ่นเข้าคอ โอเคครับ ถ้าใครสนใจก็ไปลองดูกันละกันนะ เพราะว่าอันนี้ผม ซื้อเองนะ ซื้อเองแล้วก็มาบอกต่อนะครับ เผื่อใครสนใจเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ในทั้งโควิด พี เอ็ม สองจุดห้า หลายๆอย่าง ใครเป็นภูมิแพ้ผมว่ามันก็น่าใช้ ถ้าเกิดผมรู้สึกว่าเออเฮ้ย เริ่มจามน้อยลง รู้สึกว่าดีขึ้น เดี๋ยวก็จะมาบอกต่ออีกที เพราะอย่างที่บอกอันนี้ผมไม่ได้ให้เชื่อนะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของงานชิ้นงานนะ ไอซากุระที่ผมใช้อันเก่าเนี่ย เขาดูดีกว่า อันนั้นมันดูบอบบางมากเลย บางๆ บางๆไงไม่รู้อ่ะ อืม เอาพูดด้วยความสัตย์จริง แต่อย่างที่บอกพวกนี้เป็นเรื่องของความรู้สึก ซึ่งแต่เจ้าตัวนี้ก็ได้การันตีไง อย่างที่บอกเห็นไหม มันมีการันตีนู่นนี่นี่อะไรเงี้ย อืม หลายๆอย่างนะครับ ก็ ไม่ได้ให้เชื่อ มันเป็นเรื่องของความรู้สึก ถามว่าเสียหายไหมก็ไม่เสียหาย กรองแอร์มีไว้ก็ดีนะครับ ดีกว่าไม่มีเลย เปลี่ยนบ่อยก็ยิ่งดี เหมือนแอร์ครับ ถ้าเราล้างบ่อยก็ดีนะครับ อย่าให้เหมือนผมที่ผมเคยทำคลิปไปเนาะ ไม่ได้ล้างแอร์มาเจ็ดปี โอเคครับก็ ลองดูแล้วกันนะฮะ ผมไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะครับ ลอง search ดูแล้วกันนี่ ตัวนี้เลยนะครับ เอาละครับ ผ่านมาเจ็ดวันแล้ว นี่เลยกรองอากาศนะฟิลเตอร์ตัวนี้นะฮะที่ผมเปลี่ยนไป เอ่ออันนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกต้องบอกก่อนนะครับ ว่าผมไม่มีผลวิจัยหรือว่าอะไรที่มัน เป็นหลักฐานแน่นอน แต่นี้พูดถึงจากความรู้สึกละกันเจ็ดวันที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าผมมาจามน้อยลงปกติเนี่ยอันเก่าเนาะที่เห็นฝุ่นจะเยอะมาก ผมก็จะจามเยอะ แต่ตอนนี้ผมจามน้อยลงหนึ่งเพราะเพิ่งเปลี่ยนใหม่ไงใช่ไหมอ่าเพิ่งเปลี่ยนใหม่ ก็เป็นได้สองเป็นเพราะว่าไอสารเคลือบที่เขาบอกตัวนี้เนี่ยมันทำงานได้จริงเนาะมันทำให้แบบรู้สึกเอออากาศมันบริสุทธิ์ขึ้น หรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าตัวนี้เนี่ยผมเปลี่ยนมาแล้วก็ดีไหมก็ดี เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่างั้นเดี๋ยวเรารอดูอีกทีนะฮะก็ผมใช้ไปสัก หกเดือนหรือหมื่นโลเนาะรอบหน้ารอบหน้าเดี๋ยวดูกันว่าเอ๊ะผม จะมีอาการอะไรไหมหรือว่ามันดีจริง หรือว่ามันก็เหมือนทั่วไป แต่ถามว่าราคาก็ไม่ได้แพงนะสองชิ้นห้าเก้าเก้าอันละสามร้อยใช่ป่ะประมาณอืมเขาเขาส่งฟรีนะครับอันละสามร้อย ทั่วไปก็บางคนอาจเจอร้อยกว่าบาทบ้าง เจอสองร้อยกว่าบาทบ้างสามร้อยกว่าบาทบ้าง อย่างที่บอกอันเก่าเนาะซากุระของผมที่เป็นแบบคาร์บอนอันนั้นก็ผมซื้อมาประมาณสามร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะสามร้อยห้าสิบหรือสองร้อยห้าสิบนี่แหละ เช่นเคยนะอย่าลืมกดติดตาม subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนรีบไปจอคุณไปเที่ยวไปกินแล้วก็พาไปรีวิวนะครับบาย